เอาละครับ เอาละฮะสวัสดีครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นะครับต้องยอมรับว่าหลังจากที่ กลุ่ม การทำอาหารหรือว่าเพจในการทำอาหารของนายแทนเนี่ยครับ มีสมาชิกหลายๆท่านมาโพสต์เมนูอาหารที่น่ากินนะครับผมก็เลยมีแรงบันดาลใจมาจากพวกเขาด้วยเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับนี่ครับอันนี้คือเป็นไก่นะฮะเป็น ส่วนสะโพกไก่แล้วก็ส่วนอกไก่นะครับวันนี้เมนูที่ผมจะทำเนี่ยก็คือเมนู ข้าวหน้าไก่แต่ทีนี้มันก็จะต้องมีการหมักไก่สักนิดนึงนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ว่าเดี๋ยวนี่ลวกก่อน ซื้อมาจากโลตัสนะครับ2แพ็คนะครับ แล้วก็2แพ็คนี่คือผมจะเอา2ชิ้นส่วนนะระหว่างกัน สะโพกไก่แล้วก็เนื้ออกไก่นะครับ อ๋ออุ้ย ตายละ <laughs> อันนี้คืออะไรฮะ ผ้าอนามัยไก่เหรอ่ะ ไม่ใช่แล้วครับแผ่นรองฮะขอโทษที เอางี้ครับเดี๋ยวผมจะต้องทำการหั่นนะ หั่นนะครับแล้วก็หั่นติดหนังเลย เฮ้ยแต่ว่า ผมลอกหนังดีกว่าผมจะได้เอาหนังเนี่ยไปเจียวแล้วไว้ ทำข้าวมันไก่ นะครับขอเวลา หั่นแป๊บนึงนะครับ เอาละเนี่ยครับ ไก่เนี่ยครับหั่นชิ้นเป็นเต๋านะครับไม่ต้อง เล็กมากหรือไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเวลาตักกินกับข้าวเนี่ย มันจะได้พอดีพอดีนะครับ คือหั่นชิ้นพอดีคำอ่ะ <laughs> พอดีคำถ้าเกิดคนปากใหญ่ทำไงเนี่ย <laughs> ปากใหญ่อย่างผมเนี่ยโอเค นะครับแป๊บนึงนะครับ แล้วฮะหลังจากที่เรา หั่นไก่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแต่ว่า หั่นชิ้นประมาณนี้ครับหรือว่าเอาที่ตัวเองสบายใจเลยทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการหมักไก่นะครับ หมักไก่ของผมก็เริ่มต้นที่ง่ายๆคือพริกไทยนะครับ ไทยไปแล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะครับ พอแค่นี้พอ ฝาหลุดอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสง่วนเชียงนะครับ โอเคหมักให้ไก่มีรสชาตินะครับ แล้วก็ ซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์นะครับ นะครับแล้วก็คน คนนวดนวดนะครับ คนสักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็สิ่งที่ต้องเติมนี่คือ น้ำมันงาตามังกรคู่นะครับ ใส่ไปโอ้ว้าว ใส่ปริมาณเท่าๆกันนี่แหละครับ นี่แหละครับพอคนทุกอย่างจนส่วนผสมได้ที่แล้วนะครับ โอเค และก็คือเทคนิคง่ายๆอาจจะไม่ใช่เทคนิคสิ เป็นการบอกเล่า90กันเลยแป้งมันนะครับแป้งมันฮ่องกงหรือแป้งมันธรรมดาก็ได้ครับ ใส่ในการหมักหมูนะครับประมาณ ไม่ต้องเต็มช้อนนะครับ ประมาณช้อนนึงเลยก็ได้ฮะ นี่นะครับ แล้วก็เติมน้ำนิดเดียว นี่ กวนอีกที คนให้ได้ที่นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเนี่ย ได้ที่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ทำเย็นวันนี้กินพรุ่งนี้เช้าครับ เพื่อให้เขาเนี่ยหมักเครื่องปรุงต่างๆนะครับส่วน หนังไก่แล้วก็กระดูกไก่ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเจียวทำไว้ทำน้ำมันข้าวมันไก่นะ ผมไม่ทิ้งนะครับ ส่วนกระดูกก็คือจะเก็บไว้ก่อนว่าไปทำน้ำซุปนะครับ นี่แหละครับโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับผม โอเค นะครับพอมื้อเช้าพอเราหลังจากที่เราหมักไก่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะทำข้าวหน้าไก่นะครับเริ่มต้นด้วยน้ำมันรำข้าวคิงนะครับ คิงรู้จริงเรื่องน้ำมันรำข้าวนะครับมา2ช้อนโต๊ะนะฮะ ไก่ที่เราหมักไว้ก็ได้ที่แล้วครับผมหมักข้ามคืนเลยนะ มันจะได้เข้าเนื้อนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับผม กระเทียมสับ แต่ว่าผมใช้วันนี้ใช้ปั่นเอานะฮะ น้ำล้าง เครื่องปั่น <laughs> เปรียบเสมือนน้ำล้างครก เอาละ พอผัดจนกระเทียม หอมแล้วก็ลงไก่นะครับไก่ที่เราหมักไว้นะครับจัดเต็มเลยฮะ2แพ็คเลย เดี๋ยวขอเวลาผัดให้ไก่สุกก่อนนะครับ แล้วพอผัดไก่ไปสักพักนะครับทีนะครับก็เลยถึงเวลาการขั้นตอนของการปรุงรสแล้วนะครับปรุงรสง่ายๆครับความเค็มจาก ซอสปรุงรสง่วนเชียงนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว ครับผม ปรุงง่ายๆครับข้าวหน้าไก่ กระชับรสชาติด้วยนิดหน่อย ด้วยรสไก่นะครับ แค่นี้พอ นิดนึง <laughs> นิดนึงตลอด <laughs> แล้วก็พริกไทยครับ พริกไทยไล่ทิพย์เหมือนเดิม น้ำตาลครับนิดหน่อยปรับรสชาตินะครับไม่ให้เค็มโดดนะครับ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำตาเด็กสมบูรณ์นิดนึงนะครับ โอ้ยพอ สีไก่เราจะได้สวยๆโอ้โหข้าวหน้าไก่ของเรา เอาละทีนี้ก็ เติมน้ำแล้ว เติมน้ำนิดนึงนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวมา ชิมรสชาติแล้วก็เติมแป้งมันกันนะครับ และส่วนตัวนี้เดี๋ยวรอตอนจะจบงานนะครับข้าวจีน ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ เนี่ยครับพอทุกอย่างเดือดแล้วก็จนไก่สุกแล้วครับทีนี้ก็มาชิมรสกันนะครับ หอมน้ำมันงานะครับ ความเค็มพอดีความหวานนิดหน่อย ออกจะหอมๆเค็มๆครับเมนูนี้นะครับ แล้วก็สีของข้าวหน้าไก่ผมก็ สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว สิ่งสุดท้ายจบก็คือ เพิ่มความหอมของเหล้าจีนนะครับประมาณ1จอกพอ ใส่มากไปดีเดี๋ยวเมา <laughs> เหล้าจีนนี่เป็นเหล้าสำหรับการปรุงอาหารนะครับใครไปที่ห้างต่างๆก็ซื้อเก็บไว้ก็ดีนะ สำหรับปรุงอาหารเผื่อเป็นอาหารพวก เกี่ยวกับงานตุ๋นนะครับ เพาะปลาน้ำแดงอะไรเงี้ยฮะ ชิมอีกที ว้าว perfect ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนของการทำให้เหนียวข้นนะครับ การทำให้เหนียวข้นผมก็จะใช้แป้งนะครับแป้งที่ใช้วันนี้เป็นแป้งมันฮ่องกงนะครับยี่ห้อมาการเล็ตนะครับ มีขายทั่วไปตาม บิ๊กซีโลตัสครับ เอาความเหนียวความข้นเหนียวที่เราพอใจนะครับ แล้วก็ใส่ไปก็กวนแป้งด้วยนะครับแป้งจะได้ไม่เกาะตัวกันเป็นปึกๆกันนะครับ แล้วเป็นความเหนียวข้นที่ผมพอใจแล้ว เดี๋ยวมาจัดจานให้ดูนะครับ เอาละครับ <coughs> นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับกับเช้านี้นะครับ เมนูข้าวหน้าไก่นะครับ ก็คือการที่ทำหมักไก่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ หมักข้ามคืนเลย เขาจะได้นุ่ม ตอนนี้ครับช่วงเช้ามา ไข่ดาวเป็นไข่ดาวที่ผม ดาวไข่ในไมโครเวฟนะครับ เป็นไข่ดาวน้ำนะ ผมว่ามันดูน่ากินดีนะครับ ทีนี้ชิมนะฮะ หอม ละมุนละไม เจาะไข่แดงไหม ชอบจริงๆเลยตอน ชิมเนี่ย <laughs> กลิ่นหอมน้ำมันงามากครับ ละมุนละไมมากจริงๆ นี่คือเอาไว้ แก้เลี่ยนนะครับ อร่อยได้ดังใจมากจริงๆครับ <coughs> อันนี้ครับเมนูเนี่ยครับตักราดบน เส้นใหญ่นะครับ ทำเป็นราดหน้าก็ได้เช่นกันนะฮะ ทำใส่บะหมี่ที่ลวกแล้วก็ได้เหมือนกัน อร่อยฮะ เดี๋ยวผมจะทำกินกับเส้นบะหมี่ด้วยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากคลิปนายแทนพอมีประโยชน์ก็ นำไปใช้ กดแชร์ กดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกับทางกลุ่มชวนทำอาหาร ผมมีเพจทาง Facebook ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยทักทายกันนั้นนะครับ วันนี้นายแทนขอตัวนะครับ สวัสดีครับผม